เพื่อนๆคะ เราจะถ่ายวิวนะคะ เดินกลับไปนะคะ ตรงหน้าร้านอาหารนี่นะคะ ก็จะเป็นวิวเดินกลับนะคะ ความสวยงามก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ก็ จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชม พามาดู harbor ของเมืองโอ๊กแลนด์เนาะ เรียกว่า Wynyard Wharf นะคะ คือที่จอดเรือนะคะ ก็จะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนู้นอีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านหลังนั้นคือ ตึกนี้ที่มองเห็นอยู่นี่นะคะ ก็ASB นะคะ เป็นแบงค์นะคะ แบงค์ ASB เป็นธนาคาร แล้วก็ ออฟฟิศนะคะ แล้วก็ ด้านโน้น ก็เป็นตึก สกายทาวเวอร์นะคะ ANZ นะคะ ตึกคอนโด เยอะแยะเลยค่ะ ด้านหลังนู้นนะคะ ตรงนั้นเรียกว่า Viaduct นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่หลังนะคะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน ค่ะ บรรยากาศตรงนี้ก็ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ โรแมนติก ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาทานอาหารตอนเย็นนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นอาคารไหม เขาออกแบบนะคะ ผนังนะคะ สวยเก๋มากๆค่ะ ด้านหลังอะค่ะ ร้านอาหารนะคะ ยังไม่เปิดนะคะ แถวนี้ยังไม่เปิด เปิดที่แค่2ร้านด้านนู้น ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะ4โมงค่ะ ส่วนใหญ่จะเปิดประมาณ5โมงเย็นค่ะ ถึง5ทุ่ม ค่ะเพื่อนๆมองไปนู่นก็จะเป็นสะพานข้ามฟากนะคะ สะพานข้ามไปนอร์ทชอร์ค่ะ เรียกว่าฮาร์เบอร์บริดจ์ค่ะ นี่ค่ะที่จอดเรือนะคะ ตอนนี้ก็เรือยังไม่มา มีแต่นกพิราบเกาะกันอยู่ โอเค ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ป้าเมืองทะเล เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้ แต่เรื่องเจ้าชู้ ไม่รู้จะทำฉันใด ออกทะเล ยังทะเลดูได้ แต่ความรักอันยิ่งใหญ่ ลึกเท่าไรไม่รู้ยังถึง คุณผู้ชมคะ ขอบคุณมากที่รับชม ขอหยุดวิดีโอนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเชิญติดตามวิดีโอถัดไปนะคะ Wynyard Wharf นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ